สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าสาวแป้งกะมาฮอดแล้วเนาะเพิ่นก็มีผ้าห่มแล้วก็หมอนได้มาให้ สาวจีดก็มาแล้วคือกัน ยังบ่ได้อะนะ <laughs> เราสิพากันไปสวรรค์ต่อ
ทำตลาด
ผู้สาวนุกกะย่านแต่บ่ได้ไปได้อเดียวนี้
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นรถก่อนเลย
คือรถก่อนแล้วพี่น้อง
สาวน้องพาแซบ
สบายดี พี่น้องมึงในรายการพู
เอาบอก
สิไปซื้อเครื่อง
ตรงนี้
เต็มที่
เอา
เอาเราผักข้าว
เอามะพร้าวลงมาวันนี้ได้มะพร้าวอีกโอ้ยขอบมกขอบใจหนึ่งสองสามสี่ห้า
บักข้าวบักพัง บักข้าวบักพัง
สาวลี่
ข้าวพัง
สวรรณเขต
ป้าเป็นไป
อ้นมหาไซอยู่ไสอ้นมหาไซ
โอ้ยป้าไปทางนั้นมานะ
อันนี้ซ่องซ่องนั่งใหญ่นั่งน้อยสาวผู้ไทยงามขนาดนี้มา สาวแปลงเด้อจ้าคุณธรรมดา
มาสาวก็มูพี่น้อง
มาสากันยังทันอยู่
น้องยังขั้นอยู่ใครแน่
มาปุ๊บก็ได้งานเลยหลดผ้าไปพี่น้อง
มาปุ๊บในงานปั๊บ
แม่เจ้าหนัง
น้องลูกสาวนี่อยู่เพื่อนเด้อลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาเฮาอยากได้สติกเกอร์ได้
เออเดี๋ยวก่อนแม่เห็ดอันยังแล้วเบิดก่อนเดี๋ยวแม่สิติดสติกเกอร์ให้เจ้าเด้อโอเคบ่
มาอยากพาไปซื้อนะ
ฮะ
อีมาเอาเงินในห้าแล้วกับพา
โอ้บ่ได้ดอกลูกจะบ่ฮู้จักดอกเดี๋ยวแม่ไปซื้อเครื่องก่อนเนาะ กาหน้าสบายดี เอฟ ซี
สบายดีพี่น้อง
สาวๆที่อยู่ข้างหลังบ่
จ้าอยู่ทางหลัง
บ่ย่านทรงผมเสียบ่สาวน้องพาแซบ
ไม่กลัวจ้า
บ่มีหน้ามากคือสาวอ้นน้อย
บ่ย่านแม่นบ่
บ่ย่าน
อ้นมหาไซไปใส่หึ
อาบน้
อาบน้ำแต่งตัว
นี่ก็ได้พ่วงไปนำพี่น้อง เอาไปนำไปหิวของ
ที่แรกว่าสิอยู่เพื่อนแล้วมันว่าหายไปนำ
บ่บ่ให้อยู่บ่ให้อยู่ หิวของพี่น้องบ่ให้อยู่ซื่อ น้าสาวก็ได้นั่งด้านหน้าเลยพี่น้องเด้อไปสวรรค์ไปซื้อเครื่องซื้อของนำกัน สาวแปงนี่มายามใดก็ได้พาไปตลอดเนาะ
ใส่บริการตลอดเช้าสี่ชั่วโมงถามมา
ใส่บริการ นั่นแหละ ขอบโมขอบใจหลายๆพวกมาหารถหาล่างบ่มีอยู่ <laughs> โทรหาบ่าวอุ้มมาถาตังดนเนาะ สาวแปงพม่าพอดีเนาะ นึกว่ายังบ่ทันมาฮอดนึกว่าสิมาฮอดค่ำอะนะ
โอ้ ก็พอแล้วก็ยังเว้ากันอยู่เว้าแล้วเป็นเว้าเนาะจะเข้ามาแต่เว้นเด้อพอได้ไปซื้อเครื่องเด้อ
<laughs> ยังบ่ได้แต่ง้าวคอยนะ ยังบ่ได้ง้าว
งามนี่ เขาสิเข้าซื้อของเด้อ
เราก็ได้มาฮอดในเมืองแล้วพี่น้องรถก็สิติดๆแน่ ไปตลาดใหญ่เมืองสวรรค์เลยพี่น้องเด้อ ตอบแสงแดดพอดีพี่น้องแดดพอดีปิ่นมาทางหน้ารถพอดีเนาะ ช่วงบ่ายๆ เข้าบ่ายสามแหละ
นี่แหละหอดไดโนเสาร์นี่แหละอันแค่นั้นมาสิงคารถ
คือ
ขับรถมาสองผัวเมีย
อ่า
เกี่ยวไปเกี่ยวมาบ่จือทางอันนั้นเด้บ่จือทางไปสิงอัน
เออ
คารถเด้
อืม
เส้นเขาในเมืองพี่น้องจ้า เส้นนี้เพิ่นได้เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
งามเนาะเห็ดใหม่ละงามบัดนี้
ทางเส้นนี้ทางเฮ็ดใหม่
เส้น อาหนึ่ง
เอองามเลยเห็ดใหม่ อันนี้เขาจะห้องเส้นเส้นไก่ซ้อนพรหมวิหารเหรอเพื่อนนี่
เส้น เส้น อา หนึ่งแต่ว่านี่เขาเอิ้น
เส้นไกรสอนพรหมวิหาร
เส้นกระสอนบ่
เออ
เออ
นี่แหละเส้นไก่ซ้อนพรหมวิหาร
คนละเอิ้นแต่ อา หนึ่ง อา หนึ่ง
เขาในเมือง
แปลกหูแปลกตาบ่นะสาว
แปลกหูแปลกตาบางสิ่งบางอย่างก็บ่จือได้
อืม
บ่
เออมันไปหึงน่ะเด้
<laughs> มาเบิ่งความเจริญเด้
อ่ะสิบกว่าปีเลยเนาะ มาเห็นความ
ผู้แหละสาวๆก็อยู่นั่งทางทางหลัง
ตัวขนม ไง
ส่วนสาวน้อมพาแซบก็รับพี่น้อง สาวลี่สวรรณเขต
ครับ
แล้วก็สาวนุก เพิ่นบ่ได้ฮู้เลยนะเพิ่นบ่เห็นเนาะ
แล้วเนี่ยยังหาโอ้
เพิ่นบ่ฮู้ได้เฮาถ่ายเอาซุมเพิ่น
หมู่อยู่อยู่จากเมืองอยากอยู่เมืองอยู่หน้าหมดหูลุงยุ
กระจกมือด้วย
ขึ้นภูขึ้นผาไปติ
อืม กะน่า
เห็นแนวนี้
ยิ้มแฉ่ง
สบายดีพี่น้อง
รอบสอง เด้อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ได้นะสาว
เออเห็นไหม
นี่
ต้องคอยมาสุดนั้นตอนคอยมาสุดนั้นตอนสิมาเว้าความ น้ำลูกอีนกลูกอีอ่นนะ
เออเจ้าเลยเฮ็ด
ยังบ่ได้มีได้นี่ก็หากระใส่ได้นี่เออ
บ่ อืมอันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะบัดนี้
ตอนคอยลงมานะอันนี้แหละตัวเมืองไกสอน
อันน่ะอันอิหยังเกาะ
เส้นทางนี่
จักสิเอิ้นอิหยังเด้อเอิ้นเจ้าก็บ่เอิ้นบ่จักเอิ้นบ่สาวแปง
บ่
อาเซียนนะแบบวงเวียนอาเซียนโอ้โอ้ยวงเวียนอาเซียนพี่น้อง
เอออาเซียนวะ
ทางนี้อนุสาวรีย์
มาตลาดใหญ่พี่น้องไกลเติบอยู่ สามสิบโลสามสิบกว่าโลเนาะ
ตอนคอยลงมาตอนนี้บ่ได้เพจใส่ป้ายอันนี้ ยังบ่ได้ใส่ดอกไม้แล้วก็ยังบ่ได้ปลูกดอกไม้
ก็น่าน่าใจ <laughs> ฝากไว้ได้กดติดตามสาวแปงให้เด้อเพียงเด้อซ่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้า กะน่านำบ่
ก็น่าตะอุ่นเด้อพี่น้อง
ก็เลยฝากช่องตลอดได้เดียวนี้ได้พี่น้องเพิ่น เฮาก็ได้เข้ามาฮอดในตลาดแล้วพี่น้องทางหน้าตลาด เขาเอิ้นตลาด สามัคคีไซเนาะแม่นบ่นะสาว
แม่แหละ ตลาดสามัคคีไส้
ลงมาแล้วพี่น้องเบิ่งสาวๆเฮาก็ สู่สิมาฮอดตลาดพ่อแห้งพี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งแหน่กาหน้าเฮ็ดแล้วคล่องคอเลย
อันนี้ก็ สาวอ้นกับสาวแป้งเด้อเพิ่นสิหุ่นดีกว่าหมู่นี่ <laughs> เอาแม่จี๊ดมาย่างนี่ กำลังย่างเข้าแต่พี่น้องตลาด เบิ่งไปนำกันเด้อจ้า เออเอาห้าพัน เอาห้าพันพอไอ้อ้นสามพันห้า บ่ห้าพันนี่แหละพอแหละ
พักเมกอัน
มีบ่พอคำเมก
อยู่ทางลุ่มหลายได้นะคันเฮาบ่ไปเก็บคันคือสิค่ำแล้วคือสิบ่ทันแล้วละ
เออเพื่อหาเมือ
จักเลยสิไต่โคมเก็บ
โห กองเท่าไหร่เนี่ยกองละสองพันสามกองห้าบ่ เออเอาห้าพันก็พอไอ้อ้น แล้วเอาใบใหญ่เอามันจังแซ่บ
เออเพราะว่ามักอันอ่อนๆ
เออพอดีเป็นสิบ ไม่อย่างอันเนี้ยค่ะ <laughs>
ฝากได้บ่
ผักไว้นี่แหละเออ ตัวเท่าไหร่ใกล้เนี่ย
แปดสิบสองตัว
รุดแน่
สามสิบก็ได้บ่
หกสิบบ่ได้บ่สองตัวเนี่ย
ไปตู้เบาบ่
เฮ้ยตัวแม่อ้วน
มันบ่มีจักรู้สึก
เอ้ยอ้วนเฮ้ยตัว มันห้าร้อยบ่ได้บ่ คือว่าอันนั้นแท้
เอาเจ็ดสิบพันไปหันได้เงินสิบพัน
เอาอยู่บ่เนี่ย บ่สองเอาพันสองพันก็พอ เอาใส่แกงไอ้เจ้อ
อ้ามากรอกสิมันคือสีลายอ่ะ คือเพลงกว่าเซโนเด้อ
บ่รุดบ่
เลยแต่กองละหาสาว
เอาบ่จังได๋ ผักหน่วยใหญ่เฮ็ดได้ คือว่างามแท้เนาะ คือมะกอกพันธุ์เนาะ
ใหญ่สุด ธรรมชาติ ตลาดเซโนบ่หรอกมาพอกัน
ตื้มให้แหน่จากสองหน่วยพอได้แซ่บ
ขอมาจัดให้ แม่นเจ้าหน้าเพิ่นจังได้แวะ
โดยแม่น
ได้
มักทั่วมักทั่วเสกกระพุ้น เอาถั่วผักยาวบ่คือเอามักถั่วนี้
ตัวเขายาวมันออก
ไปเบิ่งซะก่อนเนาะคำบ่มีจังว่าเอาพี่เออได้ชาชามีอยู่ ปานำไม่อ้นเด้อพี่น้อง ไปไปหันอันใหญ่กว่านี้ไปหันใหญ่
จะได้ไงบอกนี่แหละ
โหยวันบ่ เราจะออกมาซื้อนะอันนี้นะอย่าวนมันหลาย ป้าพี่น้องบ่ ผักกูหลายกันนะ เนาะสแปงเนาะ หลายเนาะวะ
อืม
ของเขาดีจริง
อยู่เวลาถ้าคอยบ่ได้กินผัก
เออ
เป็นทิศช่วงน้ำท่วม
คิดเลย
แซ่เก้า
เขาซื้อกับเก้าเก้า
แซ่สามสิบ
เออ สามสิบแตะเท่าไรจ้ะ
สามแต่พอ
สามแตะพอป่ะ เอาสาวสามแตะ
แต่เท่าไหร่ฮะ
แต่สามสิบ
พ่อบ่สาม
พอพอ
สามสามเก้า
อันนี้ก็ฝากไว้
เขาก็มาหลอกเก็บเอาบัด
คำบอลอมาสิลืมให้เบาล่าหิวก็ได้หิวไปใช้รถเลย
มันยังบ่หลายน่ะ ฝากเขาก่อนก็ได้
เออป้าไปลำลาวนี่ ไปเอาไปตัวนั้นน่ะ
เพราะว่าอยู่นี่มีคนขาย
เออเออภาคไว้นี่แหละคักแล้ว เอาลาคลิปซะเออ
หมักไหม้นะซื้อหมักไหม้
เออแล้วจะออกมาซื้อก็ได้ เอาลาพี่ลาน้องซะ
เอาคนละวนพี่น้องลาไปก่อนนะจ้า
สลวนเงี้ยเลยยังวะ
บ๊ายบาย
<laughs>